สวัสดีครับสำหรับ lick นี้นะครับจะมาแนะนำการเล่น Arpeggio นะครับแล้วก็ใช้เทคนิคการ sweep ร่วมกันกับการเล่น Hammer On นะครับ โดย lick นี้ก็อยู่ใน C major โดยที่เราจะเพิ่มนะครับตัวที่ 6 เข้าไปนะครับเป็นC major 6 นะครับ โดยเราจะเติมสาย 3 นะครับช่องที่10 10 14 นะครับก็คือผมจะเล่นสาย 3 ช่องที่ 12 Hammer On มาช่องที่ 14 ต่อมานะครับโน้ตตัว C นะครับสาย 2 ช่องที่ 13 ต่อมานะครับสาย 1 ช่องที่ 12 สาย 1 ช่องที่ 15เล่นต่อกันจะเป็นอย่างนี้ ส่วนการดีดนะครับ ชุดแรกเราจะเล่นเป็น Hammer On แล้วก็ นะครับมันจะ มือใหม่ควรจะเล่นแบบว่า ฝึกลูกนี้ให้ชินมือก่อนนะครับก็คือ ดีด Hammer On ลงลง Hammer On ลง แล้วค่อยต่อมาที่สาย 1ทีนี้สาย 1 พอเราเล่น โน้ตที่ 1 แล้ว อาจจะดีดขึ้น แล้วก็ดีดลงอีกครั้ง ขึ้น แบบนี้ครับ ควรจะฝึกจากช้าๆก่อน หลังจากนั้นเพิ่มความเร็ว ลูกนี้นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับตัวนี้ก็จะมี feel ที่แตกต่างจากการเล่น sweep ทั่วไปอยู่ก็คือเราเพิ่ม ก็จะคุ้นเคยกับการเล่น Hammer On คั่นกลางระหว่างการเล่น sweep บางที ทุกคนอาจจะติดการเล่น sweep แบบสายเดียว สายละ1 1 1โน้ตนะครับอย่างเช่น อันนี้คือ pattern ที่ทุกคนคุ้นเคยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นแบบนี้ บางคนก็จะไม่คุ้นนะครับเพราะฉะนั้นลูกนี้เป็นการเตรียมมือไว้นะครับและเดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะนำลูกเล่นที่มีลักษณะแบบนี้มานำเสนอให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับลองฝึกกันดูนะครับชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน lick หน้าครับ